โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมมีอีกแล้วนะครับตามเช่นเคยวันนี้เราเกม Attack on Titan Mobile กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็นะครับวันนี้นะครับในที่สุดเวลาที่ทุกคนรอคอยมานานก็มาถึงแล้วครับ ทุกคนวันที่ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Levi Ackerman นั่นเองครับทุกคนก็นะครับตัวละครเนี่ยก็เป็นตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชอบกันมากเลยนะครับและเป็นตัวที่ผมชอบมากด้วยนะครับ ทุกคนนี่รีไววันนี้นะครับเราจะมาซื้อกันแล้วนะครับ3 2 1อ่ะซื้อไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้รีไวมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนปะตอนนี้นะครับผมก็กดเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะเลือกโหมดกันเลยนะครับ ทุกคนนี่ตอนนี้นะครับเราจะใช้รีไวกันแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันครับว่า skill ของรีไวเนี่ยจะฟันโกงขนาดไหนนะครับ ทุกคนตอนนี้ครับเราก็จะเลือกโหมดเลยนะครับ ตอนนี้คือผมอยากจะเล่นโหมดอยู่ในกำแพงนะครับ ทุกคนนี่รีไวออกมานี่จะเท่มากเลยนะครับ ดูจากทรงผมก็คือแบบทรงผมในตำนานเลยนะครับ ทุกคนนี่หน้าตารีไวก็คือออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ ทุกคนนี่เป็นไงรีไวเคอร์แมนนะครับทุกคนนี่ทีนี้นะครับเราจะมาเลือกเกียร์อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมเลือกอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟันศัตรูกันเลยครับทุกคน ก็นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมรู้แล้วนะครับว่าข้างหน้ามีไททันตัวหนึ่งโอ้โหรีวายใช้เครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติได้ดีมากเลยครับทุกคนคือกดทีเดียวมันไปได้อย่าง smooth มากเลยครับทุกคนนี่โอ้โหฟันทีเดียวนี่คือจอดแรงมากเลยนะครับทุกคนอันนี้ขนาดเป็นไททันตัวธรรมดานั้นเนี่ยคือรีวายนี่คือจะเป็นตัวละครที่ฟันค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าแบบใช้รีวายมันจะมีแสงแอคเคอร์แมนนะครับและวิธีใช้ skill แอคเคอร์แมนในเกมนี้เนี่ยคือไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับทุกคนวิธีฟันแบบให้รอบๆดาบเรามีแสงเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราฟันคมขึ้นเดี๋ยววิธีนี้ผมจะสอนในคลิปต่อไปเลยนะครับทุกคน ก็นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมเห็นไททันตัวหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะฟันเข้าไป ตอนนี้นะครับผมจะขึ้นสูงๆก่อนเลยนะครับทุกคนเพื่อให้ไททันได้รู้ถึงพลังของมนุษยชาติโอ้ทุกคนแป๊บนึงนะครับทุกคนตอนนี้คือผมลืมเปลี่ยนดาบนะครับทุกคนเปลี่ยนดาบก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่ตอนนี้ผมเปลี่ยนดาบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหไททันตัวนี้นี่มันไล่ตามผมเลยอะครับทุกคน นี่ใครให้แกมาไล่ตามฉัน จงรับรู้ไปกับพลังของมนุษยชาติซะนี่เห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้ครับทุกคนคือผมฟันรอบๆเนี่ยแล้วในขณะที่ผมฟันตรงท้ายทอยของไททันตัวเนี้ยคือมีแสงรอบๆแบบแสงรอบๆดาบผมสีฟ้าๆครับทุกคนนั่นแหละครับคือ skill แอคเคอร์แมนในเกมนี้นะครับทุกคนเป็นไง ก็นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปสำรวจนอกกำแพงกันด้วยนะครับทุกคนและทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ช่วยกันบอกด้วยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนทางในเกม Free Fire เนี่ยที่ผมทำคลิปไปนะครับในที่สุดนะครับเร็วๆนี้เลยครับทุกคนผมจะทำการแจกเพชรนะครับให้ไวที่สุดเลยนะครับทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้ใช้เพชรนะครับทุกคนก็นะครับช่วยๆกันกดติดตามรอไว้เลยนะครับส่วนกฎกติกานี่ผมขอ spoil ตรงนี้ก่อนเลยนะครับทุกคนก็นะครับคนที่ไม่ได้ดูคลิปไททันนี้ก็คงจะอดไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมขอ spoil ก่อนเลยนะครับทุกคนสำหรับทุกคนเนี่ยคือวิธีเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้เพชรใน Free Fire นะทุกคนนะต้องเม้นคอมเมนต์มานะครับ UID นะครับแล้วกดติดตามกดไลค์แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆหลายคนเลยนะครับทุกคน อันดับแรกง่ายๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคือให้กดติดตามก่อนเลยครับถ้าเกิดว่ากดติดตามเนี่ยก็คือมีโอกาสลุ้นมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีก็คือ ให้เราเนี่ยกดติดตามแล้วก็นะครับให้ดูคลิปของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำ playlist เอาไว้นะครับให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปของผมไปเยอะๆเลยนะครับใน playlist ก็คือยิ่งดูเยอะเนี่ยดูแล้วดูซ้ำอีกดูตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับทุกคนแล้วใครที่แบบดูได้นานสุดเนี่ยทุกคนผมจะคำนวณเวลานะครับผมมีเว็บที่ผมคุยไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำการคำนวณเวลาและคนที่ได้ดูนานที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะครับลุ้นรับรางวัลกันเลยนะครับทุกคนพันเพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเริ่มอีเวนต์ให้เร็วๆนี้เลยนะครับทุกคนใครที่อยากจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็เริ่มได้เลยนะครับทุกคนและหลังจากดูเสร็จเนี่ยก็คือให้เมน UID มาด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากดูต่อก็ดูได้เลยครับเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการคำนวณให้นะครับตามผู้ติดตามทุกคนเนี่ยคือจะได้รับส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ทุกคนเลยนะครับหลังจากที่กดติดตามผมเข้าไปปุ๊บใครที่อยากจะร่วมในกิจกรรมของผมนี่คือร่วมได้เลยครับทุกคนก็นะครับจะมีทั้งหมด3รางวัลด้วยกันนะครับทุกคนถ้าคิดว่าไม่ชนะก็คือแบบมีทั้งหมด3รางวัลนะครับก็คือรางวัลอันดับที่1ที่2แล้วก็ที่3นั่นเองครับทุกคน ผมขอบอกก่อนเลยนะครับทุกคนอันดับที่1เนี่ยรางวัลที่จะได้ก็คือ 1,000 เพชรครับทุกคนอันดับที่2ก็500อันดับที่3ก็250นะครับทุกคนแป๊บเราอยู่ในเกมไททั่นนะทุกคน เราอยู่ในเกมไททั่นครับทุกคนเรามานั่ง spoil อะไรกิจกรรม Free Fire ของผมเนี่ยอันนี้คือไว้คุยกัน ในเกม Free Fire กันต่อเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือเราเล่นเกมไททั่นกันอยู่นะครับทุกคนเราก็ลืมกันไปแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้เราอยู่ในเกมไททั่นนะครับเราก็ต้องคุยกันเรื่องไททั่นนะครับ ก็นะครับตอนนี้ผมอยากจะไปสำรวจนอกกำแพงด้วยรีวายแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยนะครับแล้วเราจะไปหาเจ้าไททันสัตว์ป่ากันครับทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับรีวายเนี่ยต้องฟันไททันสัตว์ป่า ตอนนี้นะครับผมออกมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้คือผมจะเลือกโหมดสำรวจนอกกำแพงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปคุยกับลุงก่อนนะขอซื้อของหน่อยครับลุง ตอนนี้นะครับผมซื้อของเสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับอันดับแรกผมขอใส่ HUD ก่อนนะครับโอ้โหรีไวสุดยอดมากเลยใส่ HUD นอกกำแพงครับทุกคนนี่นะครับตอนนี้นะครับเราจะไปฟันไททันนอกกำแพงนะครับทุกคนและผมจะตามหาไอ้เจ้าไททันลิงนั่นเองครับก็คือไอ้ซีกเยเกอร์เนี่ยเราจะไปเคลียร์กับซีกเยเกอร์ก่อนเลยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับคือผมอยากจะเก็บซีกเยเกอร์มานานและไอ้เจ้าไททันลิงเนี่ยก็คือไททันสัตว์ป่านะครับทุกคนมันทำให้ผมหัวร้อนนะครับทุกคนและอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับคือในตอนปัจจุบันผมไม่อยากจะ spoil ครับทุกคนคือรีวายสภาพเละมากเลยนะครับก็คือเกิดจากเจ้าซีกนั่นเองครับมันไม่กล้าทำอะไรรีวายหรอกครับคือปัญหาอยู่ที่ว่า เจ้าซีกเนี่ยได้ทำการระเบิดตัวเองนะครับก็คือที่รีวายมัดไว้ถ้าเกิดว่าอยากดูเนี่ยก็รีบไปดูกันเลยครับทุกคนผมไม่อยาก spoil นะครับคือถ้าเกิดว่าผมเริ่ม spoil แล้วคือยาวเลยนะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับคือมีประโยชน์มากเลยนะครับทุกคนและผมก็ได้ทำการบอกเกี่ยวกับเกม Free Fire ไปแล้วค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับทุกคนวิธีรับเพชรจากกิจกรรมสุดเฟี้ยวของผมนะครับถ้าดูอยู่ก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็รอรับชมคลิป Free Fire ของผมเลยนะครับที่ผมจะบอกกฎกติกาอย่างเต็มที่นะครับทุกคนเอ๊ะไททันข้างหน้ามันหายไปไหนครับทุกคนตอนนี้นะครับคือผมหาตัวนั้นไม่เจอนะครับทุกคนเพราะมันอยู่ข้างหน้าเกินไปนะครับตอนนี้ผมก็ออกมาค่อนข้างจะไกลแล้วด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะรีวิวป่ากันด้วยเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมเห็นแล้วครับเฮ้ยผมเห็นหัวครับทุกคน นั่นมัน ทุกคนดูดีๆครับทุกคนนั่นมันไททัน นั่นมันไททันลิงเราจะฟันมันเฮ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นหัวมันอยู่ใต้ดินว่ะทุกคนเราจะฟันมันตายไปซะไททันลิงเฮ้ยทุกคนมันไม่ยอมตายมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วทุกคนตอนนี้นะครับคือเจ้าไททันลิงเนี่ยออกมาแล้วนะครับทุกคนไททันลิงก็บ้าแล้วนี่มันวิปริตชัดๆทุกคนก็นะครับคือเราโดนถีบกลับมาเข้ากำแพงเลยครับทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้มันน่าจะเกิดปัญหาบั๊กนะครับคือมันจมใต้ดินครับเราเห็นเป็นไททันลิงเลยครับทุกคน ก็นะครับตอนนี้ผมมาอย่างเรียบร้อยนะครับเอ๊ะนั่นอะไรครับทุกคน นั่นมัน อ๋อ hood ของผมที่ผมใส่ <laughs> ก็นะครับมีการให้ผม drop hood ของตัวเองด้วยนะครับที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นระบบที่ค่อนข้างเฟี้ยวมากเลยนะครับทุกคนผมยังไม่ได้รีวิวป่าเลยแฮะเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมารีวิวนั่นสินะเจ้าไททันลิงผมเห็นมันเป็นไททันลิงครับทุกคนเมื่อกี้ตานี้แหละครับทุกคนเจ้าตัวนี้จะโดนผมจัดการอย่างแหลกเลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับแขนโดนฟันไปแล้วครับนี่เข้าคอเรียบร้อยครับทุกคนเจ้าไททันลิงตัวน้อยโดนผมเก็บเรียบร้อยถ้าถามว่าลิงตรงไหนแล้วก็ลองดูดีๆครับทุกคนมันเป็นไททันลิง <laughs> ก็นะครับตอนนี้นะครับคือเอากันใหญ่แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมคิดอยู่ว่าทำไมถึงอีกไททันตัวหนึ่งมันหายไปไหนครับเมื่อกี้เนี่ยคือมีสัญลักษณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับแล้วผมก็ต้องคอยระวังจากด้านหลังด้วยนะครับอาจจะโดนเก็บจากด้านหลังได้แบบไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับผมเข้าป่าแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกป่าหนึ่งในเกมนี้นะครับทุกคนคือเกมนี้มีป่าค่อนข้างจะหลายที่มากเลยนะครับก็คือคนสร้างเกมเนี่ยคงจะชอบแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่แบบ รักธรรมชาติจริงๆครับทุกคน ก็นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาแทนตัวต่อไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับส่วนแมปของด้านชาวมาเลเนี่ยนะครับก็ทางเจ้าของของเกมผมได้ทำการคุยไว้แล้วนะครับคือช่วงนี้เขายังไม่ค่อยสะดวกที่จะทำนะครับแมปของด้านมาเลนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับคือทีแรกเนี่ยใกล้จะมีพวกไรเนอร์มาให้เราเล่นเป็นตัวละครแล้วนะครับทุกคนอันนี้ขอแอบบอกนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับคือยังโดนยกเลิกไปแล้วนะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีเลยนะครับว่าจะมีพวกไลเนอร์อะไรมาให้เราเล่นไหม ตอนนี้นะครับคือผมหาไอ้เจ้าแทนตัวนี้มาค่อนข้างจะนานมากแล้วนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันอยู่ใต้ดินปะวะเหมือนที่แบบยูมิวเคยอยู่อะครับทุกคนตอนนี้คือผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะแบบทำให้เจ้าไททันตัวนี้ออกมาจากกำแพงเอ้ยออกมาจากพื้นนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่างั้น ปล่อยให้มันรอดชีวิตไปเลยก็แล้วกันแต่ปกตินี่รีไวล์ไม่เคยปล่อยไททันตัวไหน เฮ้ยทุกคนผมเห็นคอครับทุกคน ผมเห็นคอแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ทุกคนแล้วเราก็ใกล้จะถึงทะเลทรายแล้วด้วยครับทุกคนโอ้โหมีทะเลทรายด้วยครับเนี่ยแต่อันดับแรกนะครับผมต้องเคลียร์กับเจ้าไททันตัวนี้ก่อนเลยนะครับโอ้โหทะเลทรายนี่คือทำมาได้สวยมากเลยนะครับทุกคนนี่ ทีนี้นะครับคือผมเล็งเจ้าไททันตัวนี้แล้วนะครับแต่เราจะฆ่ามันไม่ได้เพราะหัวมันอยู่ใต้ดินครับทุกคนนี่สเต็ปรีไวล์เมื่อกี้นี่คือแรงคมมากเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนครับเอ้ยจังหวะนี้ครับทุกคนโดนฟันทะลุไปแล้วนะครับทุกคนก็คือตายอย่างสวยงามมากเลยนะครับสเต็ปรีไวล์นะครับทุกคน นี่ที่นี่ก็จะเป็นทะเลทรายเนาะถึงสถานที่ค่อนข้างจะน้อยแต่ก็มีทะเลทรายให้เราดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราออกมาจากมาสนี่นะครับทะเลทรายโอ้โหด้านหลังมีไททันเต็มแล้วครับทุกคนเราต้องปล่อยสัญญาณก่อนนะครับวิปริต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 ตอนนี้ครับคือข้างหน้าเนี่ยมีไททันวิปริตนะครับและในขณะที่ผมเนี่ยปล่อยสัญญาณควันสีแดงนะครับผมเผลอกดแก๊สไปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับจึงทำให้ผมเหลือถังแก๊สเพียงถังเดียวนะครับทุกคนผมก็จึงต้องใช้อย่างระมัดระวังเลยนะครับคือผมเนี่ย ตอนนี้คือเหลือถังแก๊สอยู่อันเดียวครับ ก็นะครับคือซวยกันแล้วนะครับกับการกดสัญญาณควันนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมจะรีบไปหาไททันไอ้ฝูงนั้นเลยนะครับแล้วผมจะไปเก็บให้หมดเลยครับสเต็ปรีไวเคอร์แมนนะครับทุกคนก็นะครับรีไวเป็นตัวละครที่เก่งสุดในเกมนี้แล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องการแปลงร่างเนี่ยก็จะเป็นเอเรนเยเกอร์นั่นเลยนะครับทุกคนคลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยกันบอกมาด้วยนะครับเม้นกันมาเยอะๆเลยครับช่วยกันปั่นเม้นด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมของผมนะครับคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็คือจะได้ร่วมกิจกรรมก่อนหน้านี้ครับเพราะว่ากิจกรรมผมเริ่มแล้วแต่เวลาไม่เยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเวลาจะหมดตอนไหนตอนนี้ยังมีเวลาอยู่เยอะเลยครับแต่ว่าจะมีจำกัดเวลาในการทำกิจกรรมนะครับเพราะว่าทางเว็บเนี่ยต้องคำนวณเวลานะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ไว้คุยกันในคลิปของเกม Free Fire เลยนะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมให้ละเอียดตอนนี้นะครับคือผมเห็นไททันเฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยครับไอตัวนี้เนี่ยเราจะต้องฟันมาแล้วครับทุกคนนี่สเต็ปแอคเคอร์แมนครับทุกคนเป็นไงครับทุกคนตอนนี้นะครับคือโดนสเต็ปแอคเคอร์แมนไปแล้วรีไวเนี่ยคือฟันทีเดียวส่วนใหญ่จะตายหมดเลยครับแต่เฉพาะไอตัวที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล็กนะครับทุกคนเห็นจากไซส์มันไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าระยะใกล้มันเนี่ยเราจะฟันจากด้านหลังมันจะฟันไม่ขึ้นครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยมันเป็นตัวที่ง่ายๆเราต้องฟันจากระยะใกล้นะครับและส่วนไททันหน้ายิ้มเนี่ยเจ้าไดนาฟิตเนี่ยคือเป็นตัวที่ฟันจากระยะห่างได้มากที่สุดครับโอกาสในการติดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ค่อนข้างห่างเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีตัวฟันให้ขึ้นแล้วครับผมจะฟันเลยครับทีเดียวโอ้โหโดนแขนครับทุกคนนี่ตายไปซะผมชอบมากเลยครับเวลาฟันตัวนี้จากระยะห่างนะครับคือมันจะโดนอย่างคมมากเลยครับแล้วก็จะได้ตังค์เยอะด้วยนะครับตอนนี้นะครับในขณะที่ผมพูดไปเนี่ยดาบผมใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดาบก่อนแป๊บนึงตอนนี้นะครับคือผมกำลังจะเลือกดาบอยู่นะครับแล้วผมเกือบโดนเหยียบครับทุกคนตอนนี้นะครับคือมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มาด้วยความเร็วสูงแต่ผมขอเก็บแทนหน้ายิ้มอีกตัวนี้ก่อนเลยครับทุกคนนี่สเต็ปรีไวนี่คือแรงมากเลยนะครับแล้วก็ตัวที่2เลยนะครับโดยที่ไม่รออะไรครับเมื่อกี้เราเปลี่ยนดาบไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนอีกทีเลยครับนี่ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วครับทุกคนนี่ฟันรอบเดียวไม่ตายเอาไปอีก2รอบนะครับคือตัวนี้ต้องเข้าใกล้ระยะฮะ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ เราต้องเข้าใกล้มันครับเพื่อฟันเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบฟันยากนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเจอฝาแฝดของมันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาฝาแฝดของมันเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคือผมจะ คอยทำแบบอีเวนต์กิจกรรมแจกเพชรเร็วๆเลยนะครับคือผมจะทำบ่อยนะครับแต่ช่วงนี้นี่คือรอบนี้เนี่ยผมจะทำอยู่รอบเดียวนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็จะรอสักพักนึงเดี๋ยวผมจะทำอีกทีนะครับคือสมมุติคนที่ไม่ได้ในรอบนี้ก็คือรอลุ้นกันในรอบต่อไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปหาไททันตัวต่อไปนะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับทุกคนเราจะฟันมันกันแล้วก็นะครับเราจะไม่ลืมคำสัญญาที่สัญญาไว้กับเออร์วินครับทุกคนก็คือเราจะต้องฆ่าไททันให้หมดทุกตัวนะครับก็คือเออร์วินเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับทุกคนก็คือเออร์วินเนี่ยได้เสียชีวิตจากการที่ว่าไททันลิงปาหินและโดนเออร์วิน ก็นะครับเออร์วินก็เป็นคนที่พาถวายดวงใจเก่งมากเลยนะครับทุกคนถ้ายังไม่ดูคลิปที่แล้วของผมก็อย่าลืมไปดูนะครับทุกคนครับผมรู้สึกว่านี่มันทางขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน <laughs> ก็นะครับนี่ก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะครับมีทางขึ้นด้วยมาแบบสมจริงมากเลยนะครับทุกคนสมจริงเมื่อกี้แทนมัน warp ว่ะทุกคนมันโปร warp ปะวะ เฮ้ยทุกคน ไททัน warp หาย ติ้งติ้ง โปร warp ครับทุกคน ก็นะครับคือไททันเมื่อกี้มันหายไปนะครับตอนนี้คือผมค่อนข้างจะงงมากเลยนะครับแต่ก็นะครับไว้จัดการมันคราวหลังเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับเราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>